เพื่อเตือนข้าราชการตำรวจว่า ไม่มีคนกล้าร้องท่าน แต่ผมตะเวนไปทั่วประเทศ แบบจันเจ้า ผมรู้ว่าท่านกระทำความผิดอะไร ผมก็จะเอามาเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาโทษท่านนะ นะครับ จะได้ปรับตัวให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนน้อยลงหน่อยนะครับเมื่อความปรากฏต่อกอรอตอรอไม่ว่าโดยทางใด ไม่ว่าจะมีผู้ร้องเรียนหรือไม่ ว่าข้าราชการตำรวจ กระทำการหรือไม่กระทำการอันมิชอบ หรือมีความประพฤติ หรือปฏิบัติไม่เหมาะสมและเสื่อมเสียแก่เกียรติยศของตำรวจ กระทำผิดวินัยหรือละเมิดประมวลจริยธรรม ให้ กรตลมีอำนาจไต่สวนข้อเท็จจริง โดยกรตลจะดำเนินการไต่สวนเอง